สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อโชคจ๋าจะมาหาฉันไหมค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าช่วงนี้นะคะ เราจะมีโชค มีเรื่องดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในดวงชะตาของเราบ้างไหมนะคะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 เดี๋ยวดูไพ่ใกล้ๆกันอีกทีนึงนะคะ กองที่ 1 อันนี้เลยนะคะ กองที่ 2 นี่เลยนะคะ แล้วก็กองที่ 3 ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันเนาะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เลือกกองไพ่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ อันนี้เป็นพลังงานไพ่ที่คุณเลือกนะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่ของคุณคืออะไรบ้างนะคะ ใบแรกเลยค่ะ Lover ค่ะ นี่เปิดมาก็ Lover เลยนะ ใบที่2ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่3ค่ะ8เหรียญค่ะ ใบที่4ค่ะ10ถ้วย และใบสุดท้ายนะคะ The Fool ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ของขวัญได้ของถูกใจ มีโอกาสที่จะมีคนนึกถึงนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนหิ้วของฝากหิ้วขนม มีโอกาสที่จะสวัสดีปีใหม่นะคะ หรือมีโอกาสที่แบบจับฉลากอะไรในช่วงนี้จะได้ของดี <laughs> ได้ของที่ไม่ใช่แค่มาม่าหรือว่าน้ำส้มอะไรประเภทนี้นะ มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญ มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่ามีของมีค่าเข้าบ้าน ในพลังงานเดียวกันค่ะ เขาบอกว่าในช่วงนี้ค่ะ จะเหมือนกับมีเสน่ห์นิดนึง ก็คือว่าทำอะไรนะคะนำเสนออะไรกับลูกค้า หรือว่าในช่วงนี้พูดอะไรกับใครเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนจะมีณเมตตาที่ดี คือมีคนรักใคร่ มีคนแบบเอ็นดู มีคนเมตตา มีคนแบบทนุถนอม มีคนที่แบบว่า ตอบรับทำให้เหมือนกับช่วงนี้ค่ะ ยอดรายได้ การทำงาน การลงแรง หรือว่ายอดขายในช่วงนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็บวกกับในช่วงนี้เหมือนคุณเองก็มีความใส่ใจ หรือมีความมุ่งมั่น หรือมีความตั้งใจอะไรบางอย่างที่อยากจะทำให้ชิ้นงานผลงานหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอหรือมีคุณภาพ ในขณะเดียวกันตัวเองก็ขยันด้วยค่ะในการที่จะลงมือทำเพราะฉะนั้นถือว่าในช่วงนี้ค่ะมีความสุขกับการกลับมาใช้ชีวิต มีความสุขกับการลงมือทำมีความสุขกับสิ่งที่เราแบบถือครองอยู่ หรือว่ามีความสุขกับการที่จะสานความฝันหรือทำตามความฝันเขาบอกว่าเหมือนพลังงานนะคะกลับมาเป็นลักษณะของความแบบสดชื่นสดใส เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเหมือนเขาตอบโจทย์ก่อนเลยว่ามีโชคจากการลงแรงอันนี้ชัดเจนมากๆเลยค่ะคือถ้าทำอะไรเนี่ยก็หว่านพืชสิ่งใดก็มักจะได้สิ่งนั้นคืนกลับมาแล้วรวมถึงช่วงนี้ที่บอกมีนะเมตตาดี คือเหมือนกับว่า พูดอะไรทำอะไรนำเสนออะไรคือมันโอเคเลยอะมีคนแบบตอบรับ และนี้อันดับที่2ก็คือว่าสิ่งที่คิดจะต่อยอดสิ่งที่คิดจะลงมือทำสิ่งที่คิดจะสร้างความฝันสร้างอาณาจักรหรือสร้างสิ่งใดก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ว่าต้องลงมือทำให้สม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องรักษาคุณภาพนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในเวลานี้ค่ะมันต้องบอกว่ามาถูกทางนะสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งที่คุณกลับมาฟื้นฟูสิ่งที่คุณกลับมาลงมือทำเพียงแต่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณจะทำในเวลานี้คุณต้องใช้ระยะเวลาแล้วคุณก็จะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ การรักษาคุณภาพและทำให้สม่ำเสมอค่ะมันจะมีความแปลกใหม่บ้างแตกต่างจากเดิมมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นการต้องกลับมาทำแบบมีความสุขเพราะฉะนั้นแบบใช้เวลากับมันอย่างคุ้มค่าและใช้เวลากับมันอย่างสบายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลค่ะอันนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่กำลังริเริ่มและทำอะไรอยู่ถือว่าเป็นโชคที่ดีทำมาแล้วมีการตอบรับทำมาแล้วเห็นการขยับขยายแล้วแบบเห็นการตอบรับหรือเห็นผลที่เกิดขึ้นแล้วจะชื่นใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เหมือนกันค่ะต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะคะเพียงแต่ว่าตัวดวงต้องขึ้นมาบอกว่าเอาพอประมาณนะเพราะว่าความโดดเด่นในเรื่องของการลงมือทำมันมากกว่าความโดดเด่นในเรื่องของการได้อะไรมาแบบฟลุกๆลักษณะของการได้แบบฟลุกๆอ่ะจริงๆถ้ามองแล้วจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินเป็นเรื่องของของฝากเป็นเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรนะโบนัสหรืออะไรที่ได้มาเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy แล้วมีความสุขทำนายว่าปีนี้จะมีโอกาสได้แตะเอียด้วยนะแตะเอียใช่ไหมแตะเอียด้วยหรือมีโอกาสที่จะได้ของขวัญอะไรที่แบบว่าเป็นตัวเงินที่จะมาให้เราว่าแบบใช้เช่นจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าหรือแบบว่าเอามาซื้อเครื่องสำอางหรือเอาไปตัดผมหรืออะไรพวกนี้คือเป็นลักษณะของขวัญแบบนี้ได้รองเท้าอะไรพวกนี้หรือพาไปกินข้าวหรือได้กินของกินที่มันถูกใจลักษณะแบบนี้เลยค่ะถือว่าเป็นโชคทางกายและโชคทางใจไปพร้อมๆกันทั้งหมดทั้งมวลของโชคมาจากความเอ็นดูค่ะทั้งหมดทั้งมวลของโชคมาจากความรักและที่สำคัญเป็นดอกเบี้ยบุญในบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเลยว่าโอ้ว้าวมาแบบไม่ได้ตั้งใจลักษณะแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ถือว่ามีเรื่องของได้รับการเมตตาได้รับความเมตตาค่ะหรือว่าจะไปขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้จะเห็นผลเกิดขึ้นโดยง่ายอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะโชคจ๋าจะมาหาฉันไหมตอบว่ามีมาหาค่ะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ยิ้มรับกับข่าวดีในเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาถือเป็นโชคดีในทุกทิศทุกทางจริงๆค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับอิ่มอุ่นพยากรณ์ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะได้โชคแล้วอย่าลืมทำบุญทำทานต่อได้โชคแล้วอย่าลืมเอาแบ่งจัดสรรมาเพื่อให้เติมเต็มความสุขหรือว่าเติมเต็มพลังงานของตัวเองด้วยนะคะจะได้มีแรงในการที่จะ ทำสิ่งดีๆออกมาแล้วก็จะได้มีแรงในการที่เราจะสานความฝันของเราให้เป็นจริงค่ะแล้วพบกันครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ค่ะ อันนี้เป็นพลังงานไพ่หินที่คุณเลือกนะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะบอกอะไรคุณโชคจ๋าจะมาหาคุณไหมกองที่2ใบแรกเปิดมา10ดาบอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจใบที่2 9เหรียญ นะคะใบที่3 6ดาบ ใบที่4 Hermit ค่ะและใบสุดท้ายอัศวินถือเหรียญนะแหมข้อความนี้นี่เขาฝากมาบอกว่าเลิกเศร้าได้ละเลิกเป็นกังวลเลิกคิดมากในเรื่องของตัวการเงินค่ะวันนี้ชีวิตคุณมาไกลเกินกว่าเดิมแล้วและก็คุณมาไกลเกินกว่าที่แบบเคยเป็นละวันนี้ชีวิตคุณอยู่ในการนำของครูบาอาจารย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงละคุณไม่ต้องเป็นกังวลคุณต้องทิ้งความแบบหวาดกลัวในเรื่องของตัวการเงินคุณต้องทิ้งคำว่าหวาดกลัวในเรื่องของว่าชีวิตฉันจะไปรอดไหมคุณต้องทิ้งคำว่าชีวิตฉันแบบจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าเป็นชีวิตที่เหมือนกับคุณก็เขาเรียกว่าอะไรนะดำเนินในบทบาทหน้าที่และในชีวิตของคุณต่อไปที่เหลือคุณฝากไว้กับพลังครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอกำลังจะบอกว่าที่ท่านพูดแบบนี้หรือที่ไพ่ก็พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราอะไม่มีระเบียบในการใช้ชีวิตหรือให้เราแบบวางแบบไม่ต้องทำอะไรเลยละเกะละกะแบบนั้นนะไม่ใช่ไพ่เขาขึ้นมาบอกว่าคุณมีหน้าที่อะไร สิ่งใดที่คุณยังทำอยู่คุณก็ยังทำต่อไปประคับประคองและดูแลมันต่อไปเรื่องของตัวการเกิดดอกออกผลในทิศทางของการเงินตอนนี้บอกแล้วไงว่าคนที่รับไพ่ในกองที่2คุณต้องวางคุณต้องปล่อยเพราะว่าเส้นทางที่คุณจะเดินจากนี้ไปอ่ะมันเป็นเส้นทางที่คุณจะได้รับทั้งดอกเบี้ยบุญได้รับทั้งการลงแรงการตอบรับในการลงแรงที่คุณทำมาผลที่คุณทำมาความรู้ความสามารถศักยภาพและสิ่งที่คุณเป็นมันจะเปล่งประกายและมันจะค่อยๆคืนเกิดดอกออกผลมาให้กับตัวคุณทีเนี้ยในความเป็นมนุษย์ของเราอะเราอาจจะมองผลประโยชน์ทางตรงว่าเราทำแบบนี้เราขายข้าวแกงวันนี้ขายได้100จานเราจะได้เงินเท่านี้แต่วันนี้ครูบาอาจารย์อาจจะบอกว่าฉันจะไม่ให้เธอขายถึง100จานหรอกนะเธออาจจะเหนื่อยเกินไปเดี๋ยวเธอจะต้องไปทำนู่นทำนี่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ฉันอยากให้เธอสวดมนต์เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันอาจจะขายให้เธอขายข้าวแกงได้80จานขายกับข้าวถุงได้30ถุงก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นมูลค่าตัวเงินที่เข้ามาซึ่งถ้าเราไม่คาดหวังหรือเราไม่เพ่งลงไปในตรงนั้นอะมูลค่าตัวเงินของเรามันมีการเกิดดอกออกผลมากกว่าที่เราคิดเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะมีโชคไหมเนี่ยกองที่2หมอมองว่าจริงๆคุณจะมีโชคแล้วจะมีเงินจากทุกที่ทุกทางเข้ามาโปรเจกต์ความคิดหรืออะไรที่คุณกำลังคิดที่จะทำให้เกิดเงินเกิดทองขึ้นมานะมันมีโอกาสและทุกอย่างสามารถที่จะเป็นไปได้หมดเพราะอะไรรู้ป่ะคุณมีศักยภาพมีความสามารถมีความรู้เพียงพอและมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการเกิดดอกออกผลหรือมันถึงเวลาแล้วว่าที่คุณอาจจะลุกขึ้นมาเกิดการฟื้นฟูในชีวิตแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดคือการทำตามสัญชาตญาณทำตามบทบาททำตามหน้าที่ สิ่งที่ครูบาอาจารย์นำทาง สิ่งที่คุณเขียนแผนการ สิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณวาดแผนการเอาไว้ในกระดาษในดินสอในปากกาอะไรของคุณทั้งหลายทั้งแหล่นั่นนะสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำแต่ว่าความคิดที่จะทำให้คุณวิตกกังวลหรือทำให้คุณหมดแรงหรือทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะไปต่อได้ไหมสิ่งที่มันบั่นทอนกำลังใจของตัวคุณเองต่างหากคือสิ่งที่คุณต้องทิ้งไปวันนี้ไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นไพ่9เหรียญขึ้นมันเป็นสัญชาตญาณหรือมันเป็นสิ่งที่ยืนยันหรือเป็นสิ่งที่ confirm ได้เลยว่าคุณจะผ่านทุกสถานการณ์ไปได้เพราะฉะนั้นถามว่าคุณจะมีโชคไหมต้องบอกว่าโชคของคุณจะเป็นในเรื่องของการที่เรียกว่า มีทิศทางในชีวิตที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมีเรื่องราวของการขยับขยายที่ดีขึ้นสิ่งต่างๆที่มันติดขัดมันจะมีในเรื่องของการฟื้นฟูมีการพลิกฟื้นหรือมีโอกาสหรือมีตัวช่วยมาผลักมาดันให้ทุกอย่างมันสามารถที่จะไปของมันได้วันนี้ตัวดวงบอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีเดี๋ยวครูบาอาจารย์ผลักดันปัดเป่าแก้ไขและจัดการให้พลังงานบอกว่าให้มั่นใจในศักยภาพมั่นใจในความสามารถแล้วสร้างในสิ่งที่ลงมือทำสร้างในสิ่งที่คิดให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงขึ้นมาอะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าๆให้มันทิ้งไปให้มันจบไปแล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณจะรอดูเองนะจากนี้ไปไม่นานคุณจะเห็นเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มมีฟ้าสว่างมันเริ่มมีทางออกมีสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจนะคะว่าโชค หรือสิ่งดีๆอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนในวันนี้อย่าทิ้งการภาวนาอย่าทิ้งการสวดมนต์อย่าทิ้งการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขอให้ทุกอย่างไปแบบช้าๆแต่ชัวร์แต่ว่าถึงเวลาที่คุณต้องใช้อะไรถึงเวลาที่คุณต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรถึงเวลาที่คุณต้องดำเนินชีวิตยังไงให้ฝากไว้เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านหยิบยื่นคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือคุณจะมีคนที่เขาเข้ามาทันเวลาคุณจะมีแรงสนับสนุนที่เรียกว่าแรงเหวี่ยงที่ดีจากโลกเข้ามา support คุณเพราะฉะนั้นคลิปนี้เขาบอกว่าขอให้มั่นใจได้เลยว่าชีวิตของคุณถูกเปิดแล้วและในวันนี้ตราบใดที่คุณยังคงทำหน้าที่ของคุณในบริบทของคุณในแต่ละคนได้เป็นอย่างดีคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะหันหลังกลับไปหรือคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะล่มกลางคันหรือคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะไม่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ขอให้มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาทันเวลาและทุกสิ่งทุกอย่างจะมาช้อนรับหรือจะมาโอบอุ้นคุณหรือจะมา support คุณได้ทันเวลาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้ถามว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่2จะทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีซื่อสัตย์รักษาคุณภาพมีวินัยในการใช้ชีวิตวางแผนชีวิตมีความสุขให้ความสุขกับตัวเองทิ้งเรื่องเก่าๆทิ้งอุปสรรคทิ้งปัญหาที่มันเกาะกลุ่มอยู่ในใจทิ้งสิ่งที่มันถ่วงสิ่งที่มันดึงสิ่งที่มันรั้งเอาไว้ในใจแล้วเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่2พลังไพ่ของคุณนี่ค่อนข้างแบบเฉือนใจมากเลยนะเพราะฉะนั้นหมอเชื่อว่าถ้าฟังคลิปนี้แล้วคุณจะมีกำลังใจมากขึ้นอย่าลืมนะคะกินให้อิ่มนอนให้หลับตัวตนเก่าๆของเรา ทิ้งมันไปค่ะและสร้างตัวตนใหม่ของตัวเราเองขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองขึ้นมารับรองว่าสถานการณ์ต่างๆผ่านไปได้ค่ะกระซิบนิดนึงถ้าอยากจะมีโชคนะคะวันนี้ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่2การเสี่ยงโชคของคุณจะเป็นการเสี่ยงโชคจากแดนไกลค่ะและการเสี่ยงโชคของคุณจะเป็นการนำพาการหยิบวางหรือการมอบให้ของครูบาอาจารย์แต่แนะนำเลยนะถ้าไม่จำเป็นอย่าทำอย่าไม่ควรเสี่ยงโชคเพราะว่าดูจากพลังไพ่ในช่วงนี้สิ่งที่จะได้มันจะได้จากดอกเบี้ยการเกิดดอกออกผลหรือสิ่งที่ลงมือทำแต่จะมีบางคนที่เหมือนกับว่า ท่านหยิบยื่นให้เพื่อภารกิจหรือเพื่อสิ่งต่างๆหรือเพื่อให้คุณรู้สึกแบบเหมือนมีกำลังใจหรือเป็นทุนหรือในการต่อยอดหมอแนะนำว่าขอให้พลังของการเงินหรือว่าโชคดีๆต่างๆที่เข้ามาขับเคลื่อนชีวิตของเราแบบไปทุกส่วนไปทุกแบบไปทุกรูปแบบให้เกิดการพลิกฟื้นในทุกสิ่งแบบนี้จะดีกว่าค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะขอให้โชคดีๆสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาเป็นสิริมงคลในทุกที่ทุกทางผลักดันให้สถานการณ์ต่างๆนะคะเกิดทิศทางที่ดีขึ้นมีการฟื้นฟูมีการเกิดดอกออกผลและก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆวันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับอิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะในหัวข้อโชคจ๋าจะมาหาฉันไหมขอให้ทุกคนมีความสุขในกองที่2นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3อันนี้เป็นไพ่หินที่คุณเลือกนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังของคุณนะคะที่ไพ่บอกนะ โชคจ๋าจะมาหาฉันไหมจะเป็นเรื่องดีๆในด้านไหนมีอะไรที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้บ้างค่ะ5เหรียญค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ10ดาบค่ะ3ไม้เท้าค่ะและใบสุดท้าย Hermit นะคะหมอแนะนำอย่างหนึ่งคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ช่วงนี้ถ้าคุณมีภาวะความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์การเงินอาจจะมีความกังวลในเรื่องของว่าพอไหมทันไหมนะคะหรืออาจจะมีความกังวลในลักษณะที่ว่าได้มาจ่ายไปหรือว่ามีหมุนเวียนเข้ามาแล้วก็เหมือนกับคุณอาจจะกำลังคิดหาวิธีการหรือการขยับขยายหรืออาจจะเป็นในช่วงนี้ที่คุณเหมือนกับว่าต้องเสียเงินยิบย่อยในการที่จะไปศึกษาหาความรู้หรือเสียเงินยิบย่อยในการที่แบบว่าไปเพิ่มพูนทักษะหรือทำให้งานที่ทำอยู่อะค่ะมันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะขยับขยายเติบโตหรือมีการพลิกฟื้นในขณะเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องของการเสียเวลาด้วยค่ะเสียเวลาละสามว่าอาจจะต้องเหมือนทุ่มเทหรือทำให้กับมันหรือว่าในช่วงนี้อาจจะต้องมีเหมือนแบบไป ออกไปข้างนอกหรือไปดูหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เหมือนกับว่าเพื่อได้บทสรุปในการที่เราจะมาขยับขยายและทำให้เติบโตอันดับแรกเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าการเสียเงินย่อยๆเพื่อที่เราจะขยับขยายทำให้เกิดการเติบโตในอาชีพหรือการเติบโตในสิ่งที่เราทำอยู่หรือเป็นการฟื้นฟูเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม วันนี้ตอบเลยค่ะว่าการเสียเงินยิบย่อยนี้จะช่วยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนเกิดความสดชื่นหรือเกิดพลังงานดีๆในการขยับขยายนะคะหรือในการพลิกฟื้นกับสถานการณ์กับภารกิจกับการงานหรือกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่อันนี้อาจจะหมายถึงการที่คุณคิดอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับโต๊ะทำงานใหม่หรือจัดมุมบ้านใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่ซื้ออุปกรณ์ทำงานหรือว่ามีลักษณะของการที่แบบว่า เสียยิบย่อยเพื่อเหมือนกับทำให้เกิดบรรยากาศในการทำงานหรือเกิดอะไรพวกนี้อันนี้ทำไปเถอะเพราะว่าทำไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมันได้เงินคืนหรือมันมีโอกาสที่มันจะเกิดการ เกิดความสดชื่นขึ้นแล้วมันจะดึงดูดในเรื่องดีๆที่มาเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ต้องเสียเงินยิบย่อยอันนี้ทำไปเถอะกับถ้าสมมติต้องเสียเวลาในการแบบติดต่อประสานงานไปดูนู่นไปดูนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยตัวไพ่ขึ้นมาบอกว่าทำเถอะเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับเขาเรียกว่าทำทีเดียวเสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลาแล้วมันจะสามารถทำให้เกิดการพลิกฟื้นหรือเกิดการขยับขยายเกิดการต่อยอดเมื่อเกิดการพลิกฟื้นเกิดการขยับขยายเกิดการต่อยอดเขาเรียกว่ามันตั้งท่าตั้งจังหวะหรือลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งนึงอ่ะคราวนี้ความรู้ความเชี่ยวชาญศักยภาพและความสามารถที่คุณมีรวมถึงพลังของครูบาอาจารย์ด้วยท่านจะทำให้คุณก้าวแบบก้าวกระโดดแล้วคุณจะได้เงินในตรงนี้คืนเองอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วก็ตัวไพ่บอกว่าคืออาจจะรู้สึกเหมือนมันมีข้อจำกัดในเรื่องตัวการเงินหรือมันมีอะไรก็แต่ไพ่บอกว่าอะไรสำคัญทำสิ่งนั้นอะไรจำเป็นทำสิ่งนั้นในขณะเดียวกันถ้าคุณลงมือทำเดี๋ยวครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนที่เขามาสนับสนุนตัวคุณน่ะเขาจะมาบอกว่าหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความช่วยเหลือในตรงนี้ไปให้ทีนี้ถ้าตอนนี้ค่ะมีใครกำลังกังวลในเรื่องของการอยากจะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนมีสิทธิอำนาจมากกว่าในเรื่องของการเงินการบริหารการจัดการหรือพลังงานในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะเป็นการผ่อนชำระหรือการผัดผ่อนหรือลักษณะของการที่เรียกว่าอยากจะจัดระบบการเงินใหม่ก็ได้อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินที่กำลังคิดจะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในตอนนี้ต้องบอกว่าคุยเถอะไม่ต้องกังวลแต่คุยด้วยเหตุและคุยด้วยผลและคุยด้วยความหลักความเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวเขาอ่ะจะเมตตาเอ็นดูแล้วก็สามารถที่จะให้คุณอ่ะมีโอกาสในการหายใจหายคอได้คล่องแล้วคุณอ่ะจะค่อยๆแบบพลิกฟื้นหรือค่อยๆขยับแล้วเมื่อถึงเวลาในตรงนั้นน่ะเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันจะคลี่คลายเองเพราะฉะนั้นในตรงนี้ค่ะถ้าใครกำลังคิดว่าอยากจะขอความช่วยเหลือใครกำลังคิดว่าอยากจะคุยอยากจะอะไรอย่างเงี้ยไปคุยเลยค่ะแต่ว่าต้องคุยด้วยความจริงแล้วก็ต้องมีแผนการที่ชัดเจนนะว่า ถ้าผัดผ่อนหรือถ้าอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้หลังจากนี้ไปแล้วมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนที่จะทำให้คุณอ่ะเหมือนแข็งแรงและยืนขึ้นได้อันนั้นแหละเดี๋ยวเขาจะสนับสนุนเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความเมตตาอยู่แล้วค่ะพลังงานถัดมาในตรงนี้สำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะ แก้ไขสถานการณ์การเงินยังไง เหมือนกับว่าอยากให้มีออเดอร์เข้าอยากให้มีลูกค้าเข้าอยากให้มีเงินเข้าอยากให้มีภาวะการหมุนเวียนที่ดีได้อันดับแรกคุณอาจต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนอันดับที่2คืออยากให้คุณขยับ ที่ทำงานอ่ะถ้าคุณเป็น ทำเย็บผ้าเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยขยับโต๊ะให้มันแบบดูแข็งแรงถ้าคุณเป็นช่างทาเล็บเป็นช่างเสริมสวยคือจัดร้านใหม่นิดนึงให้มันแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะคะแล้วก็อยากให้คุณไหว้พระสวดมนต์อันนี้ต้องบอกเลยว่าแนะนำให้สวดชินบัญชรหรือว่าให้สวดพระคาถาเงินล้านนะคะติดต่อกันสักประมาณ 5-10 วันนะคะแล้วอธิษฐานกรวดน้ำลงดินให้กับเจ้าที่เจ้าทางมันจะเป็นพลังแห่งการเปิดในเรื่องทิศทางการเงินที่ดีขึ้นและเกิดการขยับขยายในขณะเดียวกันบางอาชีพหรือบางคนคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ที่คุณอาจจะต้องปรับตัวเองในการใช้ Delivery การใช้ออนไลน์หรือแม้แต่การพาตัวเองออกไป ด้านนอกเพื่อให้คนได้รู้จักคุณมากขึ้นหรือรวมการใช้สื่อออนไลน์มากขึ้นอันนี้ก็ต้องยอมทำนะแล้วก็อย่าไปคิดมากว่าเอ้ยถ้าฉันออกไปข้างนอกค่าแรงค่าตัวฉันคุณก็บวกคุณก็บริหารคุณก็จัดการให้คุณได้คุ้มในสิ่งที่คุณไปนั่นแหละมันเหมือนกับเขาเรียกว่าบางทีมันอาจจะเป็นการผลักดันหรือแรงผลักดันของครูบาอาจารย์ที่ทำให้คุณน่ะต้องมีการขยับขยายเพราะฉะนั้นเนี่ยกองที่3เนี่ยหมอมองว่าโชคหรือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเขาจะเป็นเรื่องของการพลิกฟื้นหรือเป็นเรื่องของการขยับขยายชีวิตของคุณเนี่ยให้มันมีการเจริญเติบโตมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคสำหรับในเรื่องมุมการเสี่ยงโชคต้องพูดก่อนนะ1คือถ้าเป็นการเสี่ยงโชคต้องเป็นลักษณะโชคที่ได้จากแดนไกลหรือการเดินทางหรือการออกไปข้างนอกแล้วจะได้เป็นลักษณะที่เรียกว่าเข้ามาทดแทนยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นก้อนแต่มันลักษณะว่าวันนี้คุณขาดอะไรอ่ะเขาก็จะให้คุณเติมมาในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นว่ามันไม่โดดเด่นเท่ากับการที่เขาจะขยับและปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าโชคดีๆที่เข้ามาค่ะจะเป็นลักษณะของตัวโชคที่เข้ามาขยับขยายชีวิตมากกว่าอีกอันนึงนะถ้าคุณอยากได้โชคที่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องการค่าไฟคุณอาจจะต้องการค่าน้ำคุณอาจจะต้องการค่า เช่าบ้านคุณอาจจะต้องการงานคุณอาจจะต้องการอะไรก็แล้วแต่ให้คุณบอกครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านจุดเทียนถ้าไม่มีเทียนยกมือประนมแล้วอธิษฐานกับท่านเลยว่าตอนนี้วันที่เท่านี้นะจะต้องชำระอันนี้นะวันนี้เท่านี้ต้องทำอันนี้นะงี้นะบอกกับท่านไปเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องเศร้าก็ทำงานของตัวเองทำเขาเรียกนะกลับไปทำงานต้องดึงใจตัวเองขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเราแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้ทิ้งไปไหนท่านยังอยู่แต่ว่าเหมือนต้องดึงใจขึ้นมาจากความกังวลในตรงนั้นดึงใจตัวเองขึ้นมาจากความเศร้าแล้วทุกอย่างจะทันเวลาผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะแต่สถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ในวันนี้นะหมอกำลังจะพูดว่าคุณต้องเขาเรียกว่าไงมันอยู่ในช่วงของการปรับดวงชะตานิดนึงอาจจะกำลังเหมือนกับว่าบางอย่างกำลังขยับออกไปบางอย่างกำลังจะเข้ามาแทนที่สิ่งไม่ดีหรือปัญหากำลังจะขยับขยายออกไปแล้วก็เรื่องดีๆการขยับขยายการเติบโตมันจะเข้ามาแทนที่เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนการถ่ายเทน้ำนิดนึงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จริงๆสถานการณ์ในตัวการเงินคนเลือกไพ่กองที่3อาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าทำอะไรก็แต่ คิดก่อนที่จะใช้แต่ว่าวันนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีคนที่มีสิทธิอำนาจมากกว่าเขาเมตตาช่วยเหลือเอ็นดูนะแล้วเขาสนับสนุนเพราะฉะนั้นตัวคุณต้องรีบลุกขึ้นจากภาวะของความเศร้าหรือจากภาวะของความกังวลในตรงนี้แล้วขยับขยายดวงชะตาของคุณเนี่ยขยับขยายในการลงมือทำขยับขยายในการทุ่มเทให้เต็มที่หมอเชื่อว่าจากนี้ไปเดี๋ยวมันจะเปิดทิศเปิดทางและดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าติดขัดอะไรหรือถ้าสมมติว่าจำเป็นจริงๆหรือถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากจะขอท่านอะไม่ห้ามที่จะไม่ให้ขอนะขอได้เลยแต่ต้องบอกก่อนว่าการความช่วยเหลือหรือคำว่าโชคที่เราจะได้จากการเสี่ยงมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับการที่เราจะมีคนหรือมีใครหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์หรือเข้ามาให้ความช่วยเหลือลองดูสิเพราะว่าดูจากพลังงานของไพ่ในตรงนี้เขาบอกว่ามันมีแสงสว่างให้แล้วก็เขาพร้อมจะหยิบยื่นให้แต่วันนี้ช่วยลุกขึ้นเงยหน้าแล้วก็ยื่นมือรับเขาหน่อยไม่ใช่เอาแต่เศร้าหรือเอาแต่คิดมากหรือเอาแต่เป็นกังวลวันนี้จริงๆอ่ะเขาพร้อมที่กำลังจะ support หรือช่วยเหลือเราจริงๆพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาแล้วก็อ่านได้ว่ามันอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงกรุบกริบแต่ว่าเป็นลักษณะที่บอกว่าเข้ามาเพื่อให้เติมค่าไฟเติมค่าน้ำเติมค่ากับข้าวเติมค่าไปโรงเรียนลูกเติมค่าเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงของการปรับเปลี่ยนของดวงชะตาในตอนนี้พยายามที่จะลุกขึ้นมาจากทะเลอารมณ์แล้วก็ลุกขึ้นมายืนให้แข็งแรงแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังเดินว่าครูบาอาจารย์นำทางไม่ผิดทางแล้วเราจะไปถึงฝั่งเชื่อเถอะถ้าเกิดว่าคุณลุกขึ้นยืนแล้วแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งได้นะ สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือวันนี้ในการลุกขึ้นต้องลุกขึ้นจริงๆอย่าลุกขึ้นแบบพะวักพะวงอย่าลุกขึ้นแบบยังมีเยื่อใยกับอารมณ์เก่าๆอย่าลุกขึ้นในความรู้สึกว่า หมอน้ำบอกให้ลุกขึ้นอิ่มอุ่นพยากรณ์บอกให้ลุกขึ้นเชื่อเถอะแต่ต้องลุกขึ้นโดยเชื่อในพลังของครูบาอาจารย์ว่าท่านจะพาเราจะจูงเราไปถึงฝั่งแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและดวงชะตาของเรากำลังปรับเปลี่ยนจริงๆถ้าเชื่อแบบนั้นมีศรัทธาแบบนั้นจะก้าวเดินต่อไปอย่างแข็งแรงและมั่นคงและจะมีปัญญาในการที่จะสร้างความ ก้าวย่างที่แข็งแรงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองแล้วเราจะสามารถเปลี่ยนหรือว่าสามารถผ่านทุกอย่างได้อย่างแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่ในช่วงนี้เสี่ยงโชคนะคะให้มั่นใจนะว่าครูบาอาจารย์ท่านให้เพราะฉะนั้นอย่าลืมต่อบุญด้วยแสงสว่างในการภาวนาการสวดมนต์แล้วก็มั่นใจในพลังงานของท่านว่าเนี่ยท่านสนับสนุนให้เราก้าวต่อเพราะฉะนั้นเราได้โอกาสที่ดีเราต้องก้าวต่อไปให้แข็งแรงอย่างมั่นคงค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ กับอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานเจอกันคราวหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์หัวข้ออะไรนะโปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ